พูดถึงราคาปุ๋ยที่ตอนนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องก็ทำให้ตอนนี้เกษตรกรหลายคนเขาต้องตัดสินใจชะลอการซื้อปุ๋ยเพื่อดูสถานการณ์ก่อน แล้วก็เป็นไปได้ว่าฤดูการเพาะปลูกปีนี้อาจจะต้องชะลอไปก่อนเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ชาวสวนส้มในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เตรียมหาทางเลือกใหม่ด้วยการหันไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนนะครับ แม้ว่าจะต้องเสี่ยงกับคุณภาพของผลผลิตก็ตามครับ ส้มสายน้ำผึ้งในอำเภอฝาง แม่อายและชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ต้องได้รับการบำรุงอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพจึงจะขายได้ราคาครับ ล่าสุดปัญหาราคาปุ๋ยที่เพิ่มสูงขึ้นก็สร้างความกังวลให้กับชาวสวน โดยราคาปุ๋ยยูเรียจากเดิมกระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไปแล้วนะครับ ส่วนปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 กระสอบจาก เก้าร้อย กว่าบาท เพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชาวสวนต้องลดปริมาณการให้ปุ๋ย แล้วก็เตรียมหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เสริม แม้อาจจะกระทบต่อคุณภาพผลผลิตครับ
ราคาปุ๋ยขึ้นสูงมาก เราก็ ใส่ปริมาณการใส่น้อยลง น้อยลง หาตัวอื่นมาทดแทนเข้าไป เพราะว่าราคาผลผลิตมันต่ำ ต่ำมาก
แล้วอย่างนี้อาจจะจะปุ๋ยปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เขาช่วยได้มั้งไหมครับ
ครับต้องต้องใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ปุ๋ยหมักพวกนี้ครับ เข้ามาช่วย เข้ามาแทนที่ ผสมกันก็ยังพอพอประทังได้อยู่
อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย ลงมาช่วยเกษตรกร ถึงจะมี มาตรการช่วยเกษตรกรอยู่แล้ว แต่ อาจจะช่วยมาทาง ผู้ค้าคนกลางผู้ผลิตปุ๋ย ให้ ทำยังไงให้ราคาไม่สูงกว่า ปัจจุบันนี้มีแต่ขึ้นขึ้นเสร็จไม่มีลง
และปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงแต่เจ้าของสวนคนที่เป็นเกษตรกรนะครับ คนที่เป็นผู้ค้าเองเขาก็บอกว่าพอมาหักลบกลบหนี้แล้วขายปุ๋ยก็แทบจะไม่ได้รับกำไรเช่นเดียวกันนะครับ